เอาละ VG-TIME ตอนนี้ เนื่องจากเมื่อกี้ ไหม
อืมเมื่อกี้
ตอนที่แล้ว
อ่า
คือจริงๆอันนี้คือเมื่อกี้แต่แบบมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลาถ้าไปดู The Flash จะรู้เรื่องนะว่าแบบ
เขาเรียกเป็นเรื่องของไทม์ไลน์
เราอาจจะแบบย้อนเวลาไปแก้ไทม์ไลน์มา
ก็คนแซดก็บอก
ประเด็นคืออันนี้คือ Extra Booster Extra Booster เป็นอะไรที่ค่อนข้างแนะนำให้ซื้ออย่างพวกซองสุ่มเงี้ยไม่ต้องไปซื้อ
อ่า
Extra Booster 4กล่องจบ
เพราะมันค่อนข้างคุ้มค่ากับการที่ได้
คือแบบซื้อ4กล่องปุ๊บมันได้เด็กเมฟๆเลยไม่ต้องไปจริงๆอะซองสุ่มมัน
ต่อแคนหนึ่งเนาะ
ไม่
<laughs> นี่
ซองสุ่มมันได้ไม่ครบด้วยนะ
ไม่ใช่ซองสุ่มเขาเรียกว่าความโรแมนติกของคนเล่นการ์ดเว้ยเข้าใจปะแล้วมันมี
แต่มันได้ไม่ครบอะมันไม่ใช่ซองสุ่มของญี่ปุ่นมันได้ครบ
promo สวยๆไง เอาเป็นว่ามัน ยังไงอะมีเงินก็สุ่ม ถ้าอยากได้ประสิทธิภาพก็ นี่
ประสิทธิภาพ หมายถึงยังไง
หมายถึงเทียบกับจำนวนเงินไง
อ๋อประสิทธิภาพต่อจำนวนเงินใช่ป่ะ
เออ
เอาเถอะประเด็นคืออันนี้ก็คือ ใช่ละมันคือ Genesis นะครับทุกคนอาจจะจำกันไม่ได้แต่ว่ามิซากิใช้
อืม
Genesis นะ
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนั้นน่ะพูดเหมือนจะจืดจางมาก
ไม่จริงๆก็เพิ่งโผล่ในอนิเมะ
อืม
ที่ใช้
กลับมาดูด้านหลังทำไมมีแคนเดียว
ก็แค่เปิดมาดู ก็กล่องนี้มันก็จะมี สายมีของใหม่ แน่นอนว่า Legion ของใหม่สายสมบัติสวรรค์แล้วก็สายแม่มด
อ่า
ชื่อก็เหมือนกับของShadow Paladin แต่มันก็เล่นด้วยกันไม่ได้เพราะว่ามันคนละ clan แต่ถ้าเกิดมันไปเล่นแบบ Extreme Fight ที่มันบอกว่าให้ผสม clan ได้ก็ นับเป็นชื่อเดียวกันอยู่ดีนะ
แต่น่าสนุกดีนะอันนั้นน่ะ
เอาล่ะคราวนี้ก็ไปดูข้างในกัน เอาล่ะส่วนนี้มันเป็น ของใหม่ของสายสมบัติสวรรค์คือนอกจากตรงนี้แล้ว มันก็ยังมี trigger ใหม่ ติดชื่อสมบัติสวรรค์4ตัวมาให้ stand heal cri draw
ก็บอกไปว่าอย่างละหนึ่งก็พอแล้วป่ะ
ที่ อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งแต่ที่เด็ดคือ draw trigger ความสามารถคือเมื่อเอามากาดปุ๊บ
ใช่
soul charge 1
พูดง่ายๆก็ชาร์จฟรีไปเลยตอนที่เรากำลังเอามันมากาด
กาด
เพราะปกติอย่างนี้มันจะเอาไปใช้ทำอะไรได้คงไม่เอาไปบูทเนาะ
ก็มีบางครั้งแต่
แต่หลักๆมันเอาไว้กาดไง
ก็คุ้มอะแต่ก็คุ้มอะ แต่ก็คุ้มอะใช่ แล้วก็มาดูตัวหลัก Yggdrasil CEO Yggdrasil มันมี story ของมันอยู่รู้สึกว่ามันจะ ย้ายมาจากเนโอเนกตาแล้วมันถูกแต่งตั้งให้เป็น CEO ของ Genesis
อิกราซิลปะ
ใช่นั่นแหละ ความสามารถมันคือ เมื่อโจมตี vanguard ปุ๊บ soul blast 6แล้วจะได้
อ่ะ
critical 1แล้วคู่แข่งไม่สามารถเอาการ์ดเกรด1ขึ้นไปการ์ดจากมือ
<laughs> เกลียดอย่างเกลียดเลยไอ้ความสามารถประมาณเนี้ยแล้วแบบ อ่า ตายแน่
นั่นแหละส่วนคู่ mate มัน
ๆเดี๋ยวนะเกรดหนึ่งขึ้นไปนี่
ชื่อว่า ก็ perfect guard ห้ามไง
จริงๆเลย
บวกคีแต่ perfect guard ห้ามว่างั้นส่วนคู่ mate มันความสามารถคือเมื่อออกจาก soul ลง drop zone ก็คือเมื่อโดน blast เลือกสมบัติสวรรค์1ตัว ที่เป็น vanguard แล้วพลังบวก 5,000 ก็คือสมมุติตัวนี้มันอยู่ใน soul ใช่ปะแล้วใช้ความสามารถตัวนี้ก็ blast ออก
บาสออกปุ๊บก็
ก็พลังจะบวก 5,000
5,000 คีอีกห้ามการ์ดอีก เยี่ยม
เยี่ยม
แต่ประเด็นคือมันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นเนาะเพราะมันใช้โซไป
6
6
ก็ต้องรีบเช็ด โอเคไปต่อที่ไปต่อไป
<laughs>
ไปนี้
อ่ะ
สมบัติสวรรค์ยามเที่ยงคืนนิกซ์
นี่เที่ยงวัน นี่เที่ยงคืน
อ๋อเที่ยงคืนหรือเที่ยงวันอยู่ข้างๆกัน
อ่า แล้วเดี๋ยวมันมาอยู่ด้วยกันได้ไง
ไม่รู้ว่าต้องไปอ่านในเรื่องมัน ความสามารถมันคือเมื่อ การ์ดที่มีชื่อเดียวกับ การ์ดบนช่อง vanguard ตกลง drop zone จาก soul ก็คือถ้า soul blast การ์ด ที่ชื่อเหมือน ช่อง vanguard ก็คือ mate ไม่ก็ตัวมันนะ
ก็คือเที่ยงวันเที่ยงคืนเนี่ยตัวไหนก็ได้
ตัวนี้จะบวก จะบวกพลัง 5,000 แล้วบวก critical 1ใช้ได้ turn ละครั้ง
อืม
ส่วนตัวนี้ก็นี่เป็นสมบัติสวรรค์ที่เป็นเกรด2ก็มีการ์ดชื่อสมบัติสวรรค์เกรด2เพิ่มขึ้นมา
ใช่
เอาแล้วก็มีคู่เป็นคู่ legion แบบธรรมดาที่ตีแล้วบวก
อันนี้บวก 5,000
5,000 อ๋อแล้วก็ตัวนี้สำคัญ ตัวแสงอาทิตย์เนี่ยมันบอกว่าเมื่อมัน ลงมาปุ๊บสามารถเอาสมบัติสวรรค์ใน จาก drop zone กลับเข้าไปที่ soul ได้3ใบก็คือชาร์จ soul จาก soul เอ้ยชาร์จ soul จาก drop zone
ลงมาก็ชาร์จ3ใบเลย
ใช่
แล้วไม่ได้ชาร์จจาก deck ด้วย
ไม่
เอาจาก drop zone เก็บเข้าไป
แต่ต้องเป็นสมบัติสวรรค์เท่านั้น
แต่แบบเอ้าแต่อย่างนี้มันก็ legion ได้ช้าขึ้นปะ
ก็ แต่ deck นี้มันใช้ soul เยอะแล้วก็ไม่ยังไง
อ๋อก็บาสออกเดี๋ยวก็ได้มาอีกอยู่ดีเนาะ
drop ใช่แล้วก็ตัวนี้ลงมาปุ๊บอันนี้สมบัติสวรรค์อีกตัวหนึ่งตัวใหม่
อ่า
ลงมาปุ๊บ counter blast 1ถ้า vanguard legion อยู่เขาก็มันก็จะ soul charge 3แล้วก็บวกพลัง 5,000 จนจบ turn
โหใช้กันไม่กลัว
ง่ายๆง่ายๆง่ายๆแล้วก็ตัวนี้ความสามารถเหมือนกับ
deck หมดเลยเว้ย อืม
พลังแสงอาทิตย์ตัวนั้น
ก็ชาร์จ 3
ก็ชาร์จ 3จาก drop zone ส่วนตัวนี้ เมื่อลงมาปุ๊บ counter blast 1แล้วมันจะให้
อืม
vanguard ที่มีที่สมบัติสวรรค์1ตัวพลังบวก 5,000 แล้วได้ความสามารถเมื่อโจมตีฮิตปุ๊บ soul blast 3จั่วการ์ด1คุ้มไหมวะ เอาเหอะมันก็แล้ว
คุ้มไหมคุ้มไหมถ้าเกิดมีตัวไอ้พวกนี้อยู่มันก็เหมือนฟรีแหละ
จริงชาร์จกลับชาร์จไปชาร์จกลับชาร์จไปชาร์จกลับนะ
แต่ประเด็นคือตัวนี้ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่เนาะ
แต่ภาพมันสวยมากสุดว่า
หรอ เฮ้ยถ้าถามว่าสวยสุดมันจะต้องแบบที่เป็นฟอยล์ดิเนี่ยเห็นไหมเม็ดอันนี้มันเหมือนอะไรนะในเรื่อง Dead Man Wonderland
ไม่เคยดู
ใจร้าย
แล้วก็มันยังมี2ใบนี้ที่ไม่ติดชื่อสมบัติสวรรค์แต่ใช้คู่สมบัติสวรรค์คือตัวตี
อ่ะ
10,000 กับตัวตี 12,000 ซึ่ง
อืม
reprint มา จาก
รีพินเนี่ยนะ
reprint ก็สมบัติสวรรค์ ก็ประมาณนี้แหละก็จะมี trigger อย่างที่บอก trigger ของ
แม่มด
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 แม่มด เอาไม่เล่นต่อแล้วเลย
ไม่ฮะ
ก็คือ จะว่าไงดีคือก่อนหน้านี้แม่มดนะมันเป็นแค่แบบเหมือนแบบส่วนเล็กๆที่อยู่ใน Genesis เนี่ยมันแต่ก่อนมีแค่2ตัวนี้มั้ง
อืม อืม
ไม่จริงๆมันมีตัวอื่นอีกอยู่ใน
อ่ะแม่มดกาขาวนี่
ใช่แล้วคืออันนี้ reprint มานะ2ใบแล้วจริงๆมันยังมีตัวเก่า เยอะแยะอย่างแม่มดเลมอนเงี้ยอันนี้มันเป็น นี่อยู่ใน Trial Deck ของ
อืม
Genesis
ไม่จริงๆแม่มดนี่มัน
เยอะนะ นี่เนี่ยแม่มด
มีในเด็กอื่นปะเนี่ยมันเหมือนเห็นไอ
มี Shadow ไงที่เกี่ยวกับเยซูแล้วก็อันนี้
เออ แม่มดองุ่นอะไรเงี้ย
เนี่ยนี่แม่มดแอปเปิลที่ชาร์จ soul จากตอนการ์ดได้นี่ไงแม่มดองุ่น ถ้า
อืม
ตกจาก soul ไป drop zone ชาร์จ soul 2
แต่ใบนี้จริงๆนะ art มันเหมือนหลุดมาจากหนังจีนอะ
อันนี้ก็ได้ความสามารถเดียวกันแม่มดส้มคือก็คือจะบอกว่ามันมีมานานแล้ว
อ่าฮะแม่มดสวนผลไม้เนี่ย
ตั้งแต่ยุค แต่ไป โอเคชื่อมันก็ใช่อยู่คราวนี้มันก็ reprint มา2ใบแล้วมันก็เพิ่มมาให้พวกนี้ตัวนี้เป็นตัวเริ่มแต่เป็นตัวเริ่มที่ค่อนข้างทำอะไรไม่ค่อยได้เอาเข้า soul แล้วบวกตัวหนึ่ง 3,000
อืม
ส่วนตัวนี้โจมตี 10,000 ถ้า vanguard เป็นแม่มด
เฮ้ยอย่าพูดว่าทำอะไรไม่ได้ดิแค่น่ารักก็พอแล้วเห็นปะ เนี่ย
แค่นั้นแหละก็พอแล้ว
ใช่
มั้งเอาล่ะตัวนี้ก็ตี
<laughs>
12,000 ถ้า vanguard เป็นแม่มด
อืม
แล้วก็ อะไรตัว legion มันก็คือ soul blast 6เมื่อโจมตี vanguard พลังบวก 10,000 และ rear guard แถวหน้าที่ชื่อแม่มดก็บวก 5,000 ด้วย
โอ้แม่มดงูขาวแม่มดงูดำ
ใช่ อะไรอย่างนี้
เฮ้ย
ตรงนี้แม่มดอินซี
อืมแล้วอันนี้อินซีอะไรอินซีขาวดำอีกไหม
กับ มันชื่ออะไรวะอ่านดิแม่มดอินซีทอง
เอ้ยทำไมตัวนี้เป็นแม่มดอินซีทองแต่ทำไมอีกตัวไม่อินซีเงินนะ
แม่มดอินซีทองกับแม่มดนกอินทรี
ลำเอียงนะ
จริงๆอินทรีนี่มัน อินทรีมันจะเป็นนกใช่ไหม มันไม่เหมือนพวกแบบว่าโลมา
เป็นนกเป็นนกไม่ใช่โลมา
มันไม่เหมือนโลมาที่มันไม่ใช่ปลา
ไม่ใช่โลมาไม่ใช่หมึก เออ อยู่ดีจะไปแบ่งแยกสปีชีส์ให้เขาเฉยเลย
ก็คือความสามารถตัวนี้เมื่อลงมาปุ๊บ
อืม
counter blast 1ถ้า vanguard เป็นแม่มดก็ soul charge 3ลูกพลัง 3,000 จนจบ turn ฟังคุ้นๆเหมือนเคยเห็นใน Dark Irregular ยังไงไม่รู้ ไม่ ส่วนตัวนี้เมื่อโจมตีเมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตีแวนการ์ด
เฮ้ยอย่าเคาะดิการ์ดเป็นรูแล้ว
เป็นรู้เลยเหรอ เป็นรู้เลยเหรอ soul blast 3ปุ๊บ เปิดดูการ์ด5ใบบนสุดจากกองการ์ดหาแม่มด2ใบ เอาขึ้นมือ ก็คือจั่ว2นั่นแหละ โกงกันนะ
ก็ไม่ขนาดนั้นไหม
จั่วการ์ด2ใบเลยนะ
ใช่แต่ว่าถ้าได้ trigger ก็ไม่ขึ้นปะ
เปิด5ใบเลยนะและเลือกได้เลยนะ
ก็จริงอะนะ ใช่ไหมนอกจากจะหยิบได้ไอ้ perfect guard พอดี
มันมี perfect guard มันเป็นที่แม่มดเนี่ย
ใช่ ใช่ไหมล่ะ
อ๋อใช่ใช่คือกล่องนี้มันให้ perfect guard มาด้วยเนาะ perfect guard
อ่า
กับ Quintet Wall
ไหน
perfect guard เป็น
แต่เป็นสมบัติสวรรค์นะ
perfect guard เป็น
แม่มดตัวหนึ่ง
perfect guard เป็นแม่มดสมบัติสวรรค์เป็น Quintet Wall กล่องนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะ
ก็ประมาณนี้แหละ
ก็มีของเสริมต่างๆก็คือ บอกตรงนะ Extra Booster เป็นอะไรที่แนะนำให้ซื้อที่สุดสำหรับคน ผู้เริ่มเล่น
เพราะว่า
ซื้อ4กล่องเล่นได้เลยเก่งด้วย
ใช้งบน้อยได้2เด็ก
ใช่ใช่ใช่ไม่เชิง2เด็กอะแต่เปลี่ยนได้
อ่า
เพราะมันไม่ได้พอขนาดนั้นแต่ว่านั่นแหละ ไม่ต้องนะ ใครอย่างผู้เริ่มเล่นเนี้ยต้องซื้อแทลเด็กเนี่ย
ก็
มันไม่เป็นความจริงอะ
แหน
ผู้เริ่มเล่นไม่ควรซื้อแทลเด็ก
ไม่ ถ้าถามว่าซื้อเด็กหนึ่งแล้วเล่นได้ก็ไทยว่าเด็กไงแต่ว่าถ้าจะเอาให้เก่งไง เราก็ต้องแบบ
ซื้อเนี่ย4กล่องได้เลยเว้ย เพราะไทยเด็กมันไม่มี perfect guard นะจ๊ะ
อันนี้ก็4กล่องเล่นไปยาวๆจนเปลี่ยนซีซั่น
คือซื้อ4กล่องเล่นได้จนจบภาคเออใช่พูดดีๆพูดดีๆซื้อ4กล่องเล่นได้จนจบภาค
พูดจริงๆนะ
เกิด incident ขึ้นนิดหน่อยในการถ่ายทำ
อย่าเพิ่งเก็บของมาต่อรายการกัน
โอเค ต่ออะไรล่ะ วันนี้
เฮ้ย จบแค่นี้เหรอ
ใช่แล้ว คราวนี้ก็ ประมาณนี้แหละ
บ๊ายบาย
เย้
CC Puroshop ของเราเปิด pre-order แล้ว แล้วไง
ก็สั่งสิครับ www.ccpuroshop.com